ขอเชิญคุณณัฐพงศ์ เรืองปัญญาวุฒิครับ
ท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพผมณัฐพงศ์ เรืองปัญญาวุฒิผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อหัวหน้าพรรคประชาชน ท่านประธานครับ วันนี้เป็นวันสำคัญทางประวัติศาสตร์การเมืองไทย เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อในการยืนยันเพื่อสถาปนาอำนาจสูงสุดที่เป็นของประชาชนให้กลับมายืนหยัดอย่างสง่างามอีกครั้ง ดังนั้นครับผมเห็นด้วยกับท่านประธานเห็นด้วยกับเพื่อนสมาชิกว่าวันนี้ไม่ใช่เวทีที่พรรคประชาชน จะมาอภิปรายถึงตัวคุณสมบัติของผู้ที่ถูกเสนอชื่อ ไม่ใช่เวทีที่พรรคประชาชนจะมาอภิปรายถึงความเหมาะสมของนโยบายของรัฐบาลเพราะยังไม่ถึงขั้นตอนเหล่านั้น แต่ผมคิดว่าเป็นเวทีครับ ที่วันนี้ในฐานะพรรคประชาชน ผมจะขอกล่าวคำอภิปรายเพื่อเป็นบันทึกทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญ ที่จะอยู่ในรายงานการประชุมสภาผู้แทนราษฎรชุดที่ ยี่สิบหก ชุดนี้ครับ ว่าพวกเราไม่เห็นด้วยในกระบวนการนิติสงครามที่ดำเนินการโดยกลุ่มคนชั้นนำ มาทุบทำลายอำนาจที่มาจากพ่อแม่พี่น้องประชาชน ท่านประธานครับวันนี้ไม่ว่าเพื่อนๆสมาชิก จะลงมติอย่างไรก็ตาม ผมเชื่อว่าภารกิจของพวกเราในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกคน รวมถึงภารกิจของนายกรัฐมนตรีคนถัดไป คือการกลับไปแก้ไขปัญหาที่ต้นตอที่ทำให้พวกเราต้องมานั่งอยู่ในสภาผู้แทนราษฎรในวันนี้ ท่านประธานครับเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของผมหรือเพื่อนสมาชิกคนใดคนหนึ่ง ไม่ได้เป็นเรื่องของพรรคประชาชนของพรรคการเมืองอื่นพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งแต่หากเป็นเรื่องของพวกเราทุกๆคนครับที่เราจะต้องร่วมกันขีดเขียนประวัติศาสตร์ต่อจากนี้เพื่อแก้ไขปัญหาของประเทศที่ต้นตอทางหาก ทุกท่านครับนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ภายหลังจากการมีจัดตั้งศาลรัฐธรรมนูญครั้งแรกตามรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ ได้มีการยุบพรรคการเมืองไปแล้วทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบเอ็ด พรรค ตัวเลขนี้รวมการยุบพรรคก้าวไกลในกรณีล่าสุดไปแล้ว แน่นอนครับหลายท่านอาจจะบอกว่าตัวเลข หนึ่งร้อยสิบเอ็ด พรรคนั้นเป็นตัวเลขจากการยุบพรรคที่นับรวมการยุบพรรคจากการขาดหลักเกณฑ์การขาดสุดคุณสมบัติการขาดสมาชิกต่างๆของพรรคการเมืองด้วย แต่หากเราจะนับเฉพาะคดีการยุบพรรค ซึ่งเราเห็นว่าเป็นคดีทางการเมืองมีความสำคัญในหน้าประวัติศาสตร์การเมืองไทยที่ผ่านมาในอดีตก็มามีอีกหลายกรณีครับ อาทิเช่นการยุบพรรคไทยรักไทย การยุบพรรคพลังประชาชนการยุบพรรคชาติไทย การยุบพรรคมัชฌิมาธิปไตยในช่วงปี ห้าสิบ และการยุบพรรคไทยรักษาชาติและพรรคอนาคตใหม่จนมาถึงพรรคก้าวไกลในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมานี้ ซึ่งมีเพื่อนสมาชิกหลายคนครับที่นั่งอยู่ในห้องประชุมแห่งนี้ ล้วนเป็นเหยื่อจากคำตัดสินทางการเมืองและล้วนเป็นผู้ได้รับผลกระทบจากระบบที่ให้อำนาจล้นเกินจากกับศาลรัฐธรรมนูญในการพิจารณายุบพรรคการเมือง นอกจากการยุบพรรคการเมืองครับยังมีกรณีอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญอาทิเช่นกรณีการถือหุ้นสื่อที่ส่งผลให้เพื่อนสมาชิกของพวกเราบางท่านต้องพ้นสมาชิกภาพไป ไม่ว่าจะเป็นกรณีของคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจจากกรณีการถือหุ้นในบริษัทวีลัคมีเดีย กรณีของคุณธันวาลินสุขพิสิทธิ์จากกรณีการถือหุ้นในบริษัท Head Up Production โดยศาลวินิจฉัยว่าเพียงแค่มีวัตถุประสงค์ในหนังสือบริคณห์สนธิ และถือหุ้นเพียงหุ้นเดียวก็มีความผิดแล้วทั้งๆที่เราทราบกันดีครับว่าในหลักปฏิบัตินั้นบริษัทเหล่านี้หลายๆบริษัท ไม่ได้ทำกิจการเกี่ยวกับสื่อแล้ว ทุกท่านครับ นอกจากกรณียุบพรรคนอกจากกรณีการถือหุ้นสื่อ ที่มีผลกระทบ ต่อผู้แทนราษฎรฝ่ายนิติบัญญัติโดยตรง ยังมีกรณีที่นายกรัฐมนตรีประมุขของฝ่ายบริหารครับถูกถอดถอนออกออกจากตำแหน่งมาแล้วหลายครั้งในอดีต ไม่ว่าจะเป็นกรณีของคุณสมัครสุนทรเวชที่ต้องพ้นจากตำแหน่งเนื่องจากทำกับข้าวในรายการชิมไปบ่นไป <coughs> ขออภัยครับ หรือกรณีคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรครับที่ศาลรัฐธรรมนูญมีมติ เก้าต่อศูนย์ สั่งให้พ้นจากตำแหน่งรักษาการนายกทั้งๆที่ยุบสภาไปแล้วในกรณีแต่งตั้งโยกย้ายคุณถวิลเปลี่ยนศรีเลขาสมชในปี ห้าเจ็ด และล่าสุดครับที่ทำต้องต้องทำให้เรามาอภิปรายในวันนี้ก็คือกรณีของคุณเศรษฐาทวีสินที่มีการทูลเกล้าเสนอชื่อคุณพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายก ที่ผ่านมา ดังนั้น เรื่องนี้ผมคิดว่าเป็นปัญหาของการจัดวางตำแหน่งแห่งที่อำนาจหน้าที่ของศาลรัฐธรรมนูญและเรื่องอื่นๆองค์กรอิสระอื่นๆที่ทำอย่างไรไม่ให้มีการรุกล้ำเขตแดนอำนาจของฝ่ายนิติบัญญัติและฝ่ายบริหารจนล้นเกิน เรายังมีกรณีการถูกประหารชีวิตทางการเมืองของนักการเมืองอีกหลายๆกรณีครับตามพรปปปชด้วยข้อหาผิดจริยธรรมร้ายแรง ไม่ว่าจะเป็นกรณีของคุณพนิกาวานิชอดีตสสพรรคอนาคตใหม่ คุณปรินาไกรคุปต์สสราชบุรีพรรคพลังประชารัฐ คุณกนกวรรณวิลาวัลย์รัฐมนตรีช่วยศึกษาธิการสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคภูมิใจไทยและคุณธนิการพรพงษาโรจน์สสกทมจากกรณีเสียบบัตรแทนกัน ผมคิดว่าทุกท่านที่นั่งอยู่ในห้องแห่งนี้น่าจะเห็นปัญหาแบบเดียวกันกับผมแล้วใช่ไหมครับ ในฐานะที่ หลายๆท่านอยู่ในโลกการเมืองมาก่อนผมนานนัก มีใครในห้องนี้คิดว่าบุคคลหลายๆคนที่ผมได้เอ่ยชื่อมาสักครู่นี้เขาถูกสมควรประหารชีวิตทางการเมืองไหมครับ ไม่ว่าเขาจะถูกเขาจะผิดอย่างไรเรามีกลไกในการตรวจสอบมีโทษอาญามีคดีการทุจริตคอร์รัปชันในการตรวจสอบอยู่แล้วแต่โทษในการประหารชีวิตการเมืองของนักการเมืองที่ทุกท่านก็ล้วนเป็นนักการเมืองเช่นเดียวกับผมมีใครเห็นด้วยกับโทษเหล่านี้ไหมครับ ทุกท่านครับ มาตรฐานทางจริยธรรมผมคิดว่าควรจะเป็น เงื่อนไขควรจะเป็นกฎกติกาควรจะเป็นกระบวนการที่พวกเราตรวจสอบกันเองในลักษณะ Code of Conduct ไม่ใช่กฎกติกาที่จะให้องค์กรอื่นอย่างเช่นองค์กรตุลาการมาใช้วินิจฉัยโดยใช้มาตรวัดทางกฎหมาย มาตรวัดทางจริยธรรมเป็นมาตรวัดที่ปัจเจกแต่ละคนมองเห็นแตกต่างกันครับ ดังนั้นหากจะมีใครมาตัดสินจริยธรรมของนักการเมือง ในฐานะที่นักการเมืองมาจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนผมคิดว่าควรจะต้องใช้ความรับผิดรับชอบใช้เสียงของพ่อแม่พี่น้องประชาชนมาเป็นคนตัดสินครับ จากเหตุการณ์ในหน้าประวัติศาสตร์การเมืองไทยครับที่ผมได้สรุปย่อได้สั้นที่สุด ในช่วงไม่กี่นาทีที่ผ่านมานี้ จะมีช่วงเวลาไหนครับท่านประธานที่ประมุขที่รองประมุขฝ่ายนิติบัญญัติ รองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่ง และประมุขของฝ่ายบริหารต้องพ้นจากตำแหน่งหน้าที่ไปพร้อมๆกันในช่วงเวลาไม่กี่วัน ทำให้เกิดสภาพสุญญากาศทางการเมืองในการบริหารราชการแผ่นดินที่เราต้องมานั่งประชุมกันในวันนี้ ผมคิดว่าที่ผ่านมา เราเห็นได้ไม่กี่ครั้งนอกจากกรณีการเกิดปฏิวัติรัฐประหารโดยกองทัพแต่วันนี้สถานการณ์เปลี่ยนไปที่ผมคิดว่าเรากำลังอยู่ในระบอบประชาธิปไตยที่ไม่เต็มใบอีกรูปแบบหนึ่งครับ ทุกท่านครับ การเลือกตั้งในวันที่สองเมษายนสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าถือเป็นการเลือกตั้งครั้งแรกในชีวิตของผมที่ได้เข้าคูหาเนื่องจากเป็นการเลือกตั้งครั้งแรกที่ผมมีอายุครบสิบแปดปีบริบูรณ์ แต่ผลการเลือกตั้งในวันนั้นก็ต้องเป็นโมฆะครับ ทำลายเสียงที่ผมออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงในการเลือกตั้งครั้งแรก เนื่องด้วยคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ในวันที่แปดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ที่บอกว่าคูหาเลือกตั้ง หันออกนอกหน่วย ทำให้การเลือกตั้งไม่เป็นไปโดยตรงและลับทำให้การเลือกตั้งโมฆะ คำวินิจฉัยแบบนี้แหละครับที่ทำร้ายจิตใจสร้างแผลบาดลึกในประชาชนคนไทยทุกคนรวมถึงตัวผมที่วันนั้นได้ออกไปเข้าคูหาเป็นครั้งแรกในชีวิต ผมเชื่อว่าความจริง ของผมที่ออกมาเล่าวันนี้ยกกรณีตัวอย่างหนึ่งตัวอย่างเป็นความจริงที่เพื่อนสมาชิกรวมถึงท่านประธานและประชาชนหลายๆคนที่กำลังรับฟังอยู่ทางบ้านเราประสบมาร่วมกันครับ ทุกคนได้รับบาดแผลได้รับประสบการณ์หลายๆอย่างประชาชน ในประเทศนี้อาจจะไม่ได้มีโอกาสมานั่งในสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้แต่ผมเชื่อว่าเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านร่วมประสบเหตุแบบเดียวกับผมที่หล่อหลอมให้ทุกท่านมานั่งอยู่ตรงนี้ในห้องเดียวกันนี้กับผมในวันนี้ครับ ภายหลังจากการปฏิวัติปีห้าเจ็ดที่มาสู่รัฐธรรมนูญปีหกสิบที่บรรดาคณะผู้ยกร่างครับมีแนวคิดว่านักการเมืองเป็นสิ่งเลวร้ายที่พวกเขาต้องฉกฉวยโอกาส จากอำนาจที่ได้มาจากการปฏิวัติรัฐประหารโดยการฉีกรัฐธรรมนูญมาออกแบบกติกาบนพื้นฐานรัฐธรรมนูญที่ได้ชื่อว่าเป็นรัฐธรรมนูญปราบโกง ตลอดเจ็ดปีที่ผ่านมานี้ครับหลังจากที่รัฐธรรมนูญฉบับนี้มีผลบังคับใช้ ผมเชื่อว่ามันได้พิสูจน์แล้วครับว่าแนวคิดแบบนี้ ไม่ได้แก้ปัญหาอะไรเลย ซ้ำร้ายครับ รัฐธรรมนูญฉบับนี้ยังถูกเอาไปใช้เป็นเครื่องมือกลั่นแกล้ง จากกลุ่มชนชั้นนำ ผู้ถือใบอนุญาตอีกหนึ่งใบที่ใช้อำนาจเหล่านั้นมาทุบทำลาย ผู้แทนราษฎรผู้ทรงอำนาจสูงสุดจากประชาชน ผมคิดว่าโจทย์ใหญ่สำคัญของพรรคประชาชนในขณะนี้ครับ คือการสร้างเสถียรภาพให้กับประเทศทำอย่างไรให้เรามีนายกรัฐมนตรีคนถัดไปมาทำหน้าที่อย่างเร็วที่สุด เพื่อไม่ให้ประเทศเราต้องเกิดสุญญากาศทางการเมืองเกิดสุญญากาศในการบริหารราชการแผ่นดิน ดังนั้นครับอย่างที่ผมได้บอกท่านประธานไปเมื่อตอนต้นการอภิปรายว่าวันนี้เราจะไม่อภิปรายในส่วนของคุณสมบัติรวมถึงนโยบายของรัฐบาล แต่ผมอาจจะขอใช้เวลาตอนท้ายสั้นๆต่อจากนี้อีกนิดเดียวครับ อยากสื่อสารผ่านท่านประธานไปยังเพื่อนสมาชิกทุกท่านครับ ผมคิดว่า ภารกิจที่สำคัญของพวกเราทุกคนในสภาชุดนี้ผมอยากจะเชิญชวนให้ทุกท่าน มาช่วยกันสานต่อภารกิจอีกสามหลักการใหญ่ๆสามข้อนี้ด้วยกันครับ หนึ่งครับ พวกเราจะมีการปรับปรุงแก้ไขกฎหมายต่างๆไม่ว่าจะเป็นการยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ทั้งฉบับหรือเป็นรายมาตราหรือพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญฉบับใดก็ตามครับเพื่อจัดวางตำแหน่งแห่งที่และอำนาจหน้าที่ของศาลรัฐธรรมนูญรวมไปถึงองค์กรอิสระให้มีความเหมาะสมเป็นไปตามหลักสากล จะมีการปรับปรุงโทษยุบพรรคกติกาเกี่ยวข้องกับพรรคการเมืองทำอย่างไรให้พรรคการเมืองเกิดขึ้นได้ง่ายแต่ตายได้ยาก และมีความยึดโยงกับฐานสมาชิกพรรคเพื่อสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีให้กับระบอบประชาธิปไตยในประเทศ ทำอย่างไรครับที่จะมีการทบทวนมาตรฐานทางจริยธรรม ให้เป็นเรื่องความรับผิดรับชอบทางการเมืองของนักการเมืองให้ประชาชนเป็นผู้ตัดสินไม่ใช่องค์คณะกลุ่มคนไม่กี่คนเป็นผู้ตัดสิน ผมเชื่อว่าเราเหลือเวลาอีกไม่ถึงสามปีต่อจากนี้ในรัฐสภาชุดนี้ ที่ผมคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมพูดไปครับ ในวาระที่เรามีร่วมกันเราสามารถผลักดันให้มันเกิดขึ้นได้ แล้วในการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ไม่ว่าพรรคใดจะชนะการเลือกตั้ง ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมนำเสนอนี้ จะเป็นพื้นฐานที่สำคัญให้กับระบอบประชาธิปไตยจะเป็นพื้นฐานที่สำคัญให้กับพรรคการเมืองนักการเมืองผู้ได้รับฉันทามติจากการเลือกตั้งจากอำนาจสูงสุดของพ่อแม่พี่น้องประชาชนให้พวกเราสามารถดำเนินนโยบายแก้ไขกฎหมายบริหารประเทศเพื่อตอบเจตจำนงที่ประชาชนเลือกมาได้อย่างดีที่สุด สุดท้ายครับท่านประธาน ผมอาจจะขอเวลาที่จะบอกว่าการลงมติของพรรคประชาชนต่อจากนี้ที่ผมอาจจะขอพูดอย่างชัดๆว่าเราลงมติไม่เห็นชอบเพราะเราต้องการสงวนจุดต่าง ใช้หลักการเดียวกันกับที่พวกเราได้โหวตเลือกคุณเศรษฐาทวีสินไปเมื่อปีที่แล้วว่าเราไม่เห็นด้วยกับการจับขั้วจัดตั้งรัฐบาลแบบนี้ แต่ผมอยากจะให้เพื่อนสมาชิกเข้าใจครับการทำงานการเมืองคือการแสวงหาจุดร่วมสงวนจุดต่าง วันนี้ผมมีจุดต่างกับท่านเราเคารพท่านผมก็อยากผมก็เชื่อว่าทุกท่านเคารพในความเห็นของพวกเราแต่อย่างไรก็ตามครับในเรื่องของวาระร่วมที่วันนี้ผมได้ใช้เวลาในการอภิปรายไปพอสมควรแล้วผมอยากจะให้ทุกท่านครับเดินหน้าภารกิจช่วยกันปรับปรุงกฎกติการะบอบระเบียบองค์กรอิสระศาลรัฐธรรมนูญให้นักการเมืองที่มาจากประชาชนได้ใช้อำนาจสูงสุดที่เป็นของประชาชนอย่างแท้จริงครับขอบคุณครับ
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.